สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับสามทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็จะมีพี่ๆนักศึกษานะคะ เข้ามาสังเกตการสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาสังเกตการสอนนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายในการสังเกตการสอนของพี่ๆเนาะนะคะเนื้อหาของเรานะคะนักเรียนในวันนี้นะคะ จากที่เราได้เรียนไปเมื่อวานในเรื่องของเงามืดและเงามัว วันนี้เราจะนำความรู้เหล่านั้นนะคะ นักเรียนมาลงสู่กิจกรรมว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะอ่าทบทวนกันก่อนเนาะว่าเงาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นมาได้ยังไงลูกเงาเกิดขึ้นได้ยังไง เงาเกิดจากอะไรคะ เงาเกิดจากอะไรลูกช่วยครูหน่อย ได้ยินไหมเปิดเปิดไมโครโฟนก็ได้ค่ะอ่ะเงาเกิดจากอะไรลูก มะยม
ครับ
เงาเกิดจากอะไรลูกเงา เกิดจาก
แสงครับ
เออเมื่อมีอะไรมากั้นแสงลูกวัตถุชนิดนั้นต้องเป็นวัตถุอะไรลูกวัตถุ
ทึบแสงครับ
อ่าเก่งมากนะคะต้องเป็นวัตถุทึบแสงนะคะนักเรียนถึงจะเกิดเงาขึ้นมาได้นะคะวัตถุโปร่งใสไม่ได้วัตถุโปร่งแสงก็ยิ่งไม่ได้นะคะอันนี้จะไม่เกิดเงาเกิดขึ้นเนาะโดยเงาจะมีสองประเภทนะคะคือเงามืดและเงามัวเนาะเงามืดอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกเงามืด เงามืดอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกลูก
ข้างในครับ
ไหนครับ
อ่า
ข้างในค่ะ
เงามืดอยู่ข้างในเงามัวอยู่ข้าง ข้างข้างอะไรลูกช่วยกันตอบ
นอกครับ
อ่าเงามัวอยู่ข้างนอกนะคะเก่งมากเลยนะคะอ่ะไปต่อนะคะนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะเป็นแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะหนึ่งสองหกถึงหนึ่งสองแปดนะคะลูกหนึ่งสองหกถึงหนึ่งสองแปดเปิดเลยนะคะนักเรียนวันนี้คุณครูจะใช้นะคะนักเรียนแบบฝึกหัดเนาะ อ่ะโอเคนะคะนักเรียนกิจกรรมในวันนี้ค่ะเป็นกิจกรรมในเรื่องของเงานะคะการเกิดเงานั่นเองนะคะนักเรียนโดยอุปกรณ์ที่ใช้นะคะวันนี้นะก็จะมีไฟฉายไฟฉายก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะนักเรียนเนาะจะเป็นในส่วนของแหล่งกำเนิดแสงนะคะ อ่าแหล่งกำเนิดแสงเนาะ เมื่อวานที่เราได้เรียนไปนะคะต้องมีสามส่วนนะคะนักเรียนการเกิดเงาได้นะคะจะต้องมีสามส่วนเหมือนกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเลยนะคะการเกิดเงาก็จะต้องมีแหล่งกำเนิดแสงมีวัตถุกั้นแสงนะคะนักเรียนแล้วก็ต้องมีฉากรับแสงนะคะนักเรียนเนาะอ่ะโอเคนะคะและต่อไปนะคะอุปกรณ์ต่อไปที่คุณครูจะใช้นะคะก็คือเป็น แก้วน้ำนะคะนักเรียนแก้วกระเบื้องที่มีหูจับอันนี้เป็นแก้วกาแฟนะคะที่ทุกบ้านต้องมีนะคะนักเรียนเนาะอันนี้จะเป็นวัตถุกั้นทางเดินของแสงในวันนี้นะคะและส่วนที่สามนะคะที่ต้องมีนะคะนั่นก็คือส่วนของฉากรับแสงนะคะในที่นี้ก็จะใช้เป็นโปสเตอร์นะคะนักเรียนเนาะกระดาษโปสเตอร์ขาวเป็นฉากรับแสงของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ อ่ะนะคะไปต่อนะคะขอทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของ เงานะคะขนาดของเงาเนี่ย ขึ้นอยู่กับปัจจัยอยู่กี่อย่างนะขนาดของเงาขึ้นอยู่กับปัจจัยกี่อย่างลูกกี่อย่าง กี่อย่างลูก กี่อย่างลูก ขนาดของเงา มะยมเปิดไมค์ด้วยลูกมะยมมะยมเปิดไมค์ด้วย กี่อย่างลูก
สามอย่างครับ
อ่ามะยมบอกว่าสามอย่างถูกต้องหนึ่งค่ะคือขนาดของแหล่งกำเนิดแสงนะคะหนึ่งคือขนาดของแหล่งกำเนิดแสงสองนะคะคือวัตถุกั้นแสงนะคะนักเรียนสองคือวัตถุกั้นแสงและสามคือระยะห่างระหว่างสามตัวนี้นั่นเองนะคะคือระยะห่างนะคะของแหล่งกำเนิดแสงของวัตถุและก็ของฉากรับแสงนั่นเองนะคะอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เงาเนี่ยมีขนาดต่างๆนะคะนักเรียนเนาะอ่าระยะห่างของสามสิ่งนี้นะคะระยะห่างของสามสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงวัตถุกั้นแสงนะคะแล้วก็เป็นฉากรับแสงนะคะระยะห่างมีความสำคัญซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทดสอบดูนะคะว่า ระยะห่างของวัตถุสามสิ่งนี้มันมีผลต่อขนาดของเงาจริงหรือไม่นะคะความจริงแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะการทดลองในวันนี้กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราต้องได้ทำนะคะด้วยกันในห้องปฏิบัติการแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะนักเรียนทำให้วันนี้เนี่ยคุณครูต้องมาอธิบายทฤษฎีให้นักเรียนฟังก่อนนะคะให้เข้าใจก่อนเนาะอ่าโอเคนักเรียนจำได้ไหมนะคะเมื่อวานที่เราเรียนกันไปถ้าสมมุติว่าคุณครูมีวัตถุรูปทรงกระบอกเงาที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปอะไรลูกเงาที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปอะไร รูปอะไร
ตรงกระบอกครับ
รูปอะไรคะ อ่าถูกต้องก็จะเป็นอ่ารูปทรงกระบอกนะคะนักเรียนเนาะจะมาเป็นรูปทรงกลมไม่ได้นะคะนักเรียนนะคะอ่าเราลองมาดูนะคะ ถ้าวัตถุอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสงในกรณีที่หนึ่งนะคะแบบนี้นะคะในกรณีที่หนึ่งแบบนี้อันนี้เรียกว่าฉากนะคะนักเรียนในกรณีที่หนึ่งเนาะ อ่ะ นี่แหล่งกำเนิดนะคะแหล่งกำเนิดแสงในที่นี้คือถ่านไฟฉายนะคะนักเรียนถ่านไฟฉายนะคะเขาบอกว่าวัตถุอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงแสดงว่าวัตถุอยู่ใกล้ฉากหรืออยู่ใกล้ไฟฉายลูกอยู่ใกล้อะไร อยู่ใกล้อะไร วัตถุอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงแสดงว่าอยู่ใกล้ฉากหรืออยู่ใกล้ไฟฉายคนอื่น
ไฟฉายครับ
อ่าอยู่ใกล้ไฟฉายนะคะนักเรียนเนาะเงาที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียนเงาที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่หนึ่งนี้นะเงาที่เกิดขึ้นบนฉากรับแสงค่ะ เงาของวัตถุจะมีขนาดใหญ่นะคะเงาจะมีขนาดใหญ่อันนี้เราดูข้างๆนะคะนักเรียนเนาะเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดใหญ่แต่ถ้าในกรณีที่สองนะคะในกรณีที่สองในกรณีที่วัตถุอยู่ใกล้ฉากนะคะวัตถุอยู่ใกล้ฉากอ่าเดี๋ยวขอวาดรูปก่อนนักเรียนค่ะ capture หน้าจอได้ให้ capture นะคะหลังจากที่คุณครูวาดรูปเสร็จคุณครูก็จะบอกให้นักเรียน capture หน้าจอเก็บไว้นะคะนักเรียนอ่ะในกรณีที่สองค่ะถ้าวัตถุ อยู่ใกล้กับฉากอ่าแบบนี้นะคะอยู่ใกล้กับฉากเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ลูกเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่เมื่อวานที่คุณครูสอนไปมีขนาดเป็นไงคะ
เล็ก
อ่าเก่งมากนะคะมีขนาดเล็กแบบนี้นะคะนักเรียนซึ่งเราจะเอาความรู้อันนี้ค่ะนะคะไปใช้ในกิจกรรมที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้นะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะหนึ่งสองเจ็ดนะคะหนึ่งสองเจ็ดนะลูกนะอ่ะมาช่วยกันนะคะคุณครูบอกนักเรียนไปนะคะหลายๆคนหลายๆห้องเนาะว่าวิชาวิทยาศาสตร์หนูอ่านประโยคแล้วหนูไม่เข้าใจให้หนูวาดรูปประกอบนะคะเพราะว่าการสื่อสารด้วยการวาดรูปเนี่ยบางครั้งมันเข้าใจมากกว่าเป็นข้อความนะคะนักเรียนอ่านดูนะคะอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะข้อที่หนึ่งเลื่อนไฟฉายให้ห่างจาก
เล็กครับ
แก้วกระเบื้องมีหูจับ กว่าจะเข้าใจนะนักเรียนครูว่าอ่านเป็นประมาณสิบรอบนะคะดังนั้นหนูวาดฉากค่ะวาดลงไปในสมุดเลย วาดลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะวาดลงไปเลยนะเดี๋ยวนะครูขอวาดฉากตรงๆอ่านี่ตรงที่สุดแล้วค่ะนะคะอ่ะวาดลงไปเลยในแบบฝึกหัดนะลูกนะวาดลงไปเลยค่ะ อ่ะ วาดลงไปได้เลย นะคะ เขาบอกว่าเลื่อนไฟฉายให้ห่างจากแก้วกระเบื้องแสดงว่าแก้วกระเบื้องอยู่ใกล้ฉากหรืออยู่ใกล้ ไฟฉาย เลื่อนไฟฉายให้ห่างจากแก้วกระเบื้องแสดงว่าแก้วอยู่ใกล้ฉากหรืออยู่ใกล้ไฟฉายลูก
ใกล้ฉาก
อยู่ใกล้อะไร
ใกล้ฉากครับ
อ่าอยู่ใกล้ฉากเก่งมากอยู่ใกล้ฉากนะคะนักเรียนวาดสวยๆนะวาดสวยๆนะ อ่าวาดอย่างรวดเร็วด้วยดินสอสวยๆแบบนี้ดังนั้นลูกวัตถุอยู่ใกล้ฉาก เงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่
เล็กครับ
อ่า
เล็กครับ
นะคะเก่งมากนะคะนักเรียนมันก็จะเข้ามาสู่กรณีที่สองใช่ไหมคะนักเรียนวัตถุอยู่ใกล้ฉากเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กนะคะดังนั้นนะคะนักเรียนก็ติ๊กลงไปนะคะเขียนเครื่องหมายถูกนะคะลงในช่องของเงามีขนาดเล็กแบบนี้นะคะ โอเคทันไหมคะทันไหมลูก ทันนะนะคะดินสอมานะคะวาดรูปเร็วๆนะอ่ะต่อไปในกรณีที่สองในกรณีที่สองบอกว่าถ้าเลื่อนฉากรับแสงให้ห่างจากแก้วกระเบื้องมีหูจับดังนั้นหนูวาดอ่าให้วาดฉากรับแสงกับ
ทันครับ
ไฟฉายก่อนนะแล้วมาอ่านว่ามันอยู่ใกล้อะไร
ว่า ว่าไม่ได้
นะคะ ตอนนี้แก้วกระเบื้องอยู่ใกล้อะไรระหว่างฉากรับแสงหรือไฟฉาย เลื่อนฉากรับแสงให้ห่างจาก
ไฟฉายครับ
อ่าเก่งมากเห็นไหมตีตีประโยคให้ออกนะแล้ววาดรูปลงไปนะคะนักเรียนวาดรูปลงไปเลยข้างบนแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะดังนั้นแสดงว่าตอนนี้แก้วกระเบื้องอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงถูกไหมอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงดังนั้นเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ลูกเงา
ใช่ครับ
อ่าใหญ่ถูกต้องนะคะเก่งมากนะคะเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดใหญ่นะคะอ่ะโอเคไปต่อ ทันไหมคะทันไหมลูกทันไหมลูก
ทันครับ
ทันนะอ่ะโอเคค่ะข้อสาม ข้อสามค่ะถ้าเกิดว่าเลื่อนฉากรับแสงให้เข้าใกล้แก้วกระเบื้องดังนั้นอะไรไม่รู้เราวาดก่อนเราวาดนะคะนักเรียนฉากรับแสงก่อนวาดไฟฉายก่อนอ่านะคะวาดฉากรับแสงวาดไฟฉาย อ่ะนะคะข้อสามบอกว่าเลื่อนฉากรับแสงให้เข้าใกล้แก้วดังนั้นตอนนี้แก้วอยู่ใกล้ฉากหรืออยู่ใกล้ไฟฉาย
ใกล้ฉากครับ
อยู่ใกล้อะไรลูก ใกล้อะไรนะคะลูกดังๆครูไม่ได้ยิน
ใกล้ฉากครับ
อ่าใกล้ฉากนะคะนักเรียนใกล้ฉากเนาะอ่ะดังนั้นนะคะนักเรียนนักเรียนก็วาดให้มันแตกต่างนิดนึงนะคะระหว่างอยู่ใกล้ฉากกับอยู่ใกล้ ไฟฉายนะคะเมื่อวัตถุอยู่ใกล้ฉากดังนั้นเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่
เล็กครับ
เล็ก
อ่าจะมีขนาดเล็กนะคะเราก็เช็คขนาดเล็กนะแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะใครไม่ทันให้ยกมือนะใครไม่ทันให้ยกมือ ต่อไปค่ะข้อสี่นะคะเรามาวาดก่อนวาดฉากก่อนใดๆนะคะนักเรียนเราวาดฉากกับวาด ไฟฉายรอไว้ก่อนนะคะวาด แต่ละแต่ละข้อนี่วาดไม่เหมือนกันนะคะอ่ะข้อสี่บอกว่าเลื่อนแก้วกระเบื้องมีหูจับให้ห่างจากไฟฉายให้ห่างไฟฉายแสดงว่าตอนนี้แก้วอยู่ใกล้ฉากหรืออยู่ใกล้ไฟฉายลูก อยู่ใกล้อะไร
ใกล้ฉากครับ
อยู่ใกล้อะไรนะคะลูก
ใกล้ฉากครับ
อ่าอยู่ใกล้ฉากนะคะนักเรียนอยู่ใกล้ฉากเนาะโอเค
ค่ะ
ดังนั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อวัตถุอยู่ใกล้ฉากนะคะนักเรียน เงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ลูก ขนาด
เล็กครับเล็ก
เล็ก
เล็ก
ครับ
อ่าเห็นไหมหลายๆคนเข้าใจแล้วนะนะคะนักเรียนเพราะว่าเรื่องนี้ใครเข้าใจจะได้เปรียบค่ะนะคะเวลาหนูเจอข้อสอบเรื่องเงาหนูก็ไม่งงนะคะนักเรียนหนูก็ไม่งงละนะคะเว้นแต่ว่าหนูจะลืมเท่านั้นนะคะอ่ะต่อไปค่ะลูกข้อห้า ใดๆเนาะเราเราวาดฉากก่อนนะคะเราวาดฉากกับไฟฉายก่อนนะคะจำไว้นะลูกนะคิดไม่ออกให้วาดรูปนะคะอย่างที่ครูบอกนะคะแต่ไม่ใช่วาดรูปไปเรื่อยนะนักเรียนวาดรูปการ์ตูนเต็มไปไปเรื่อยอีบ่ได้นะต้องวาดรูปที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาถามนะคะอ่ะตอนนี้ข้อห้าบอกว่าเลื่อนไฟฉายเข้าใกล้ ไฟฉายเข้าใกล้แก้วดังนั้นแก้วอยู่ใกล้อะไรระหว่างฉากกับ ไฟฉายลูก
ไม่ใช่ครับ
ไฟฉาย
อ่าไฟฉายนะคะไม่งงนะไม่งงนะคะโอเคดังนั้นเมื่อวัตถุอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสงลูกเมื่อวัตถุอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสงนะคะเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่
อ่าเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดใหญ่นะคะแบบนี้และข้อสุดท้ายนะคะใดๆก็คือวาดรูปก่อน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าครูชอบวาดรูปลูกนะคะหลายคนก็ชอบวาดรูปเหมือนครูนะคะครูเป็นคนที่ไม่วาดรูปไม่เก่ง นะคะแต่ครูชอบวาดรูปนะคะ อ่ะข้อหกค่ะเลื่อนแก้ว ให้ เข้าใกล้ไฟฉายเลื่อนแก้วให้เข้าใกล้ไฟฉายเหมือนข้อห้าไหมข้อห้าเลื่อนไฟฉายเข้าใกล้แก้วข้อหกเลื่อนแก้วเข้าเข้าใกล้ไฟฉายอันเดียวกันไหมลูกอันเดียวกันไหม อันเดียวกันไหมลูก
อันเดียวกันครับ
เอออันเดียวกันนะคะแต่ถ้าใครงงหนูก็จะบอกว่ามันคือคนละอย่าง อันนี้คือความยากของภาษาไทยเห็นไหมนักเรียนนี่คือความยากของภาษาไทยลูกนะคะอ่าไม่ได้เป็นปัญหาของวิทยาศาสตร์แล้วนะเป็นปัญหาวิชาภาษาไทยแล้วนะอ่ะดังนั้นเหมือนกันกับข้อห้าเงาที่เกิดขึ้นก็จะมีขนาดเป็นยังไงลูก ขนาด
ใหญ่ครับ
ขนาดอย่างลูกมะยมขนาดอย่างลูก
ใหญ่ครับ
ใหญ่
อ่าใหญ่นะคะเก่งมากนะคะอ่ะให้ capture หน้าจออ่ะเดี๋ยวครู capture หน้าจอนะคะแล้วส่งลงในกลุ่มห้องให้นะคะ เออเว้ยเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับทำไม
อ่ะ ตอนนี้รูปภาพนี้นะคะไปอยู่ในห้องเรียบร้อยนะคะโอเคนะคะคนอื่นสามารถ capture หน้าจอไว้ได้เลยนะคะนักเรียนเนาะถ้าใครไม่ทันตอนนี้มีคนไม่ทันไหมมีคนไม่ทันไหม มีไหมลูกไม่ทันไม่ต้องอายนะลูกนะไม่ทันไม่ต้องอายหนูบอกได้เลยนะคะลูกบอกได้เลยเนาะ อ่ะทันนะลูกนะอ่ะไปต่อนะคะไปต่อต่อไปค่ะลูกค่ะต่อไปเราจะมาสรุปผลการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะนักเรียนคะเรามาช่วยกันสรุปผลการทำกิจกรรมก่อนนะคะเราจะสรุปผลการทำกิจกรรมว่าเมื่อ วัตถุกั้นแสงค่ะ เมื่อวัตถุกั้นแสงอยู่ใกล้ ฉากรับแสงอ่านะคะเมื่อวัตถุกั้นแสงอยู่ใกล้ฉากรับแสง นะคะเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเป็นยังไงลูกเงาที่เกิดขึ้น จะมีขนาดเป็นยังไงคะลูก เล็กหรือใหญ่ลูก
เล็กลงครับ
อะไรนะลูก
เล็กลงครับ
ไม่ อ่านะคะจะมีขนาดเล็กลงนะคะนักเรียนเมื่อวัตถุอยู่ใกล้กับฉากนะคะนักเรียนอ่า
ลง
เงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กลงแต่ถ้า วัตถุ กั้นแสงนะคะ อยู่ ใกล้ กับแหล่ง กำเนิดแสง หรืออยู่ใกล้กับไฟฉายเงาที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงลูกเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเป็นไงคะ
ใหญ่ครับ
อ่าถูกต้องจะมีขนาดใหญ่นะคะนักเรียนเก่งมากนะคะถูกต้องอันนี้คือสรุป เป็นสรุปในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวเลยนะคะเป็นการสรุปในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวเลยนะคะนักเรียนเนาะอ่ะคุณครู capture หน้าจอให้นะคะ ถ้าใครสามารถเข้าใจได้นะคะนักเรียนสองอย่างนี้นักเรียนก็สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อสอบแล้วเพราะว่าเรื่องเงาหนูจำแค่นี้ค่ะถ้าใครมีเทคนิคการจำนะคะเหมือนครูเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ฉากก็มีขนาดเล็กถ้าอยู่ใกล้กับ แหล่งกำเนิดแสงก็มีขนาดใหญ่แค่นี้ค่ะจำแค่นี้ โจทย์มาแบบไหนทำได้หมดนะคะโจทย์มาแบบไหนแนวไหนเราจะทำได้หมดลูกอย่าไปกลัวนะคะนักเรียนอ่ะโอเคนะ โอเคนะคะลูก อ่ะ คุณครู capture หน้าจอแล้วนะคะนักเรียน รูปนี้อยู่ในห้องเรียบร้อย ใครไม่ทันมีไหมคะลูกใครไม่ทันมีไหม มีไหมคะ อ่า โอเคนะ ต่อไปนะคะมะยมเสร็จหรือยัง
ใกล้ครับ
โยมเสร็จหรือยังลูก มะยมกำลังงมงมฟามเขียนอยู่นะคะ อ่ะโอเค
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะเยี่ยมมากนะคะมะยมนะคะบอกพิกัดซื้อไม้ให้เพื่อนด้วยนะคะลูกมีมะยมคนเดียวซื้อไม้มีไม้เห็นไหมนักเรียนมะยมตอบคนเดียวนะคะเยี่ยมมากเลยคุณครูหลายๆชมหลายๆคนนะคะชมมะยมว่ามะยมมีส่วนร่วมในการเรียนดีมากนะคะ หอมด้วยนะคะอ่ะต่อไปเนาะต่อไปลูกอ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดให้นักเรียน วาดแผนภาพที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะลงไปในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ โดยที่เห็นไหมคะนักเรียนนักเรียนก็จะต้องวาดนะคะแหล่งกำเนิดแสงวาดวัตถุกั้นแสงแล้ววาดเงาที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียนเนาะว่าเงาที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันมีทั้งเงามืดและเงามัวใช่ไหมคะลูกมันมีทั้งเงามืดและเงามัวนะคะโดยเงาอะไรจะอยู่ข้างในนะเงาอะไรอยู่ข้างใน เงาอะไรอยู่ข้างใน
เงามืดครับ
อ่าเงามืดอยู่ข้างในเงามัวอยู่ข้างนอกนะคะลูกเนาะเงามัวจะอยู่ข้างนอกนะคะนักเรียนให้วาดแบบนี้พร้อมทั้งนะคะนักเรียนระบายสีแรงเงานะคะนักเรียนเพื่อแสดงถึงเงามืดและเงามัวให้แตกต่างนะคะเขียนแสดงนะคะเส้นรังสีแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะลูกเนาะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะหน้าหนึ่งสองแปดนะคะ โอเคเนาะ คุณครู capture หน้าจอเรียบร้อยนะคะรูปนี้อยู่ในกลุ่มไลน์เรียบร้อยนะคะอยู่ในกลุ่มไลน์เรียบร้อยนะคะอ่ะสำหรับการส่งงานวันนี้ถ้าใครตั้งใจเรียนอันนี้ก็เป็นรางวัลให้หนูเพราะว่าไม่มีการบ้านนะคะหนูถ่ายรูปส่งงานหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดได้เลยถ่ายรูปส่งงานหน้าหนึ่งสองเจ็ดได้เลยค่ะหนึ่งสองเจ็ดนะคะนักเรียนเนาะแนะนำให้เขียนชื่อนักเรียนติดลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะป้องกันการที่คนอื่นนะคะจะก๊อปปี้งานของเราไปส่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกนะคะไม่ควรเนาะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรนะคะดังนั้นนักเรียนเขียนชื่อลงไปเลยถ่ายเฉพาะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะถ่ายให้ชัดๆนะลูกนะนะคะถ่ายทั้งหน้าเลยถ่ายให้ชัดๆนะคะหน้าหนึ่งสองเจ็ดนะคะอ่ะก่อนที่นะคะนักเรียนจะส่งงานนะคะตอนนี้มาดูก่อนใครยังไม่ได้เช็คชื่อ โอ้โหเยอะเลย อภิรักษ์นะกิติธรจักกิจ ปฏิพันธ์นะคะริกกี้และพิพัฒน์นะรัฐชัยนะรัฐชัยอยู่ไหมลูก รัฐชัย เมื่อกี้เห็นรัชชัยอยู่ในห้องนะ นะคะปาริชาตินะคะพลอยนะหอมนวลไปเรียกเพื่อนด้วยแล้วก็สิริพรนะคะที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ ห้ามเช็คชื่อหลังจากที่ออกจากห้องแล้วนะคะหมายถึงว่าหลังจากหมดชั่วโมงแล้วนักเรียนเช็คชื่อบ่ายสามโมงในวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมายอะไรนะคะเพราะว่าคุณครูก็จะดูตลอดนะคะในชั่วโมงของคุณครูเท่านั้นแต่ถ้าหมดชั่วโมงของคุณครูปุ๊บคุณครูก็ไม่กลับมาดูย้อนหลังแล้วนะคะว่าใครเช็คชื่อย้อนหลังบ้างดังนั้นแสดงความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองด้วยย้ำในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ อ่ะก่อนที่จะให้นักเรียนนะคะส่งงานคุณครูขอสอบถามเพื่อ วัดความเข้าใจของนักเรียนนิดนึงว่าอ่ะสุ่มถามนะศิริวุฒิ ศิริวุฒิ เปิดไมโครโฟนหน่อย ศิริวุฒิ เนี่ยเห็นไหมกลัวเหลือเกินออกเลยออกห้องเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนช่วยกันตอบนะลูกนะช่วยกันตอบนะคะว่า เมื่อนะคะ วัตถุเข้าใกล้ฉาก เมื่อวัตถุเข้าใกล้ฉากเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเป็นยังไง เงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่
เล็กครับ เล็กค่ะ
อ่า เล็กเก่งมากนะคะถ้าวัตถุเข้าใกล้แหล่งกำเนิดแสงเงาที่เกิดขึ้นจะมีขนาด ขนาดเป็นไงลูก
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะคะเก่งมากถูกต้องนะคะนักเรียนเนาะหวังว่านักเรียนจะใช้ความรู้ในเรื่องของเงาการเกิดเงาเงามืดเงามัวนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันและเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบให้ได้นะคะนักเรียนอย่าเรียนเพื่อเรียนเพื่อผ่านนะคะให้เรียนแล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป หกทับสาม ก็มีพัฒนาการขึ้นมาบ้างแล้วนะคะในเรื่องของการเข้าเรียนและการส่งงานขอให้นักเรียนนะคะนักเรียนคงความดีความรับผิดชอบแบบนี้ไปตลอดนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะที่มาสังเกตการสอนที่โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์นะคะในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ